คุณผู้ชมครับ ผมยืนอยู่ในจุดที่เป็นไฮไลท์หนึ่งของงาน 0110 ASIA TECHLAND แห่งนี้นะครับ นี่คือห้องสีขาว เราเรียกห้องนี้ว่าอะไรครับ เราเรียกห้องนี้
เป็นตรงนี้เป็น photo booth ครับ เกิดจากการที่คุณเตยยี่ครับที่เป็นนักเขียนอย่างเงี้ยครับ
ครับ คุณเตยยี่เป็นนักเขียนครับผม
ใช่ครับ ก็มาแสดงจัดโชว์นิทรรศการตรงนี้
จัดโชว์นิทรรศการ
แล้วก็บวกกับทางเราที่เป็น MeHug
ฮะ
เป็นศูนย์บริการสุขภาพจิตครับ เราพัฒนาเทคโนโลยีที่เป็น
อ๋อ
VR ในการ self-talk กับตัวเอง
อ๋อ
แล้วก็มา touch ความรู้สึกของคนมากขึ้น โดยการเอา VR ตัวเนี้ยมาให้คน touch กับความรู้สึกของตัวเอง
อันนี้เป็นการรวมเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่
ครับ
คือสมัยก่อนคนเราเวลาเครียดก็ไปหานักจิตวิทยา
ใช่
ไปปรึกษาไปให้คำปรึกษาระบายความในใจพูดคุยกัน
ครับ ใช่ ครับ
แต่ทุกวันนี้เราสามารถทำอะไรที่มัน advance ขึ้นไปกว่านั้นอีกนิดนึงได้
ใช่
โดยใช้เทคโนโลยี VR มาช่วย
ใช่ครับ
โอ้ VR มันก็จะทำให้เราพูดคุยกับใครสักคนหนึ่งที่เราจำลองขึ้นมาได้
ใช่ คือกระบวนการมันเป็นการสร้างอวตารขึ้นมาครับ
ครับ
โดยโจทย์ของการสร้างอวตารเนี่ยครับก็แล้วแต่คนเลยว่าจะคุยกับตัวเอง หรือว่าคุยกับคนที่เรามีความสัมพันธ์ด้วย
อ่า
หรือคนที่สูญเสียไปแล้ว
อ่า
แต่ทุกไม่ว่าจะข้างหน้าจะเป็นใครอ่ะความรู้สึกเกิดขึ้นที่เขา
ครับ อ๋อ
เราแค่เพิ่ม visual ให้กับเขาด้วยผ่าน VR แล้วก็
มันก็จะเหมือนมีอวตารคนนั้นเป็นตัวแทนคนคนนั้น
ใช่
มาพูด
มานั่งอยู่ข้างหน้า
คุยกับเรา มานั่งฟังเรา
ใช่ครับ
แล้วเราก็พูดกับเขาได้ อยากบอกอะไรบอกเขา หรือบอกตัวเองก็ได้
ใช่ครับ แต่กระบวนการจะ
นะฮะ
run โดยนักจิตวิทยาด้วย อ่า
อ๋อ เนี่ย อย่างคุณปีโป้เป็นนักจิตวิทยาก็จะนั่งอยู่ในห้องนี้นะครับคนที่มาเนี่ยก็จะเข้าไปในห้องนี้แล้วใส่แว่น
ครับ ใช่
VR
ใช่
แล้วก็สร้างอวตารขึ้นมา แล้วก็เลือก topic ก่อน ว่าเราจะ
เลือก topic
ว่าเราเรียกแบบนี้ว่าซ่อมแซมได้ไหมคุณปีโป้
คิดว่าเป็นการฟื้นฟู
ฟื้นฟูดีกว่านะซ่อมแซมมันดูเยอะไป
คำนี้ ใช่
มันดู advance ไป เราเรียกคำว่าฟื้นฟูก็คือใครมีปัญหาเรื่องอะไรก็แล้วแต่หนักใจเครียดเรื่องอะไรคิดถึงโศกเศร้า
ครับ
รู้สึกไม่มั่นใจอะไรก็ได้ แล้วเรามาฟื้นฟูสิ่งเหล่านี้ให้มันดีขึ้น
ใช่ฟื้นฟูสภาพจิตใจ
นะ โอ
ให้พ้ร้อม
เดี๋ยวเราสาธิตให้ดูคร่าวๆนะครับ
ให้ healthy
ไม่ได้ทำจริงนะครับ เพราะว่ามีคนเขาจองคิวไว้ใครจะมาตรงนี้ต้องจองคิวนะฮะถ้าเราเนี่ยเราเดินมาตรงนี้เราก็จะเจอกับอวตาร
<laughs> ได้ ครับ
นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นอวตารนะครับ เข้ามาใกล้ๆได้เลยครับ มาดูอวตาร นะฮะ อันนี้คือ บุคคลจำลองที่เราจะพูดคุยด้วย
ใช่ครับก็
เราก็จะสมมุติว่าเขาคือใคร
ใช่ครับ
ถ้าสมมุติผมมีคนที่เฉพาะเจาะจงมากๆ ผมสามารถเอารูปเขามาใส่ได้ไหมฮะ
ได้ครับ
เป็นเราจะสร้างเป็นคนคนนั้นขึ้นมาเลย
ใช่ครับ มันจะ default มาให้ แล้วเราก็ไปเลือกได้อีกนะครับ
สมมุติผมมีเพื่อนคนหนึ่งเสียชีวิตไปแล้ว แล้วแบบโอ้โหคิดถึงเพื่อนคนนี้มาก
ครับ
เอารูปเขามาใส่ในนี้
ได้ครับ
แล้วเรามาคุยกับเขาเลย
ได้
โอ้โหนี่เราจะได้คุยกับคนที่เรา
<laughs> มันจะมี
จากเราไปแล้วได้ด้วย
ขั้นตอนการ take photo อย่างเนี้ยครับ
ครับ
แล้วก็หรืออาจจะ pick จากไฟล์ได้ อ่า
นะฮะ เราก็จะสร้างสิ่งเป็นตัวอวตารขึ้นมา
ใช่ครับ
สมมุติว่าได้อวตารขึ้นมาแล้ว แล้วไงต่อครับทำไงต่อครับ
พอได้อวตารขึ้นมาแล้วเราก็จะ เข้ามาในห้องนี้ครับ
ครับ
เพื่อที่จะใส่ตัว VR ครับ
นี่นะฮะ โอ้ห้องจะคับแคบนิดนึงนะฮะคุณผู้ชม
หรือเราถ่ายข้างนอก
นี่อย่างนี้ก็ได้ครับเรายืนกันอย่างนี้ห้องนี้จะมีเก้าอี้สองฝั่งแค่นี้เลยจะห้องแคบๆนิดนึง
โอเค ครับเดี๋ยวโป้จะเปิดเครื่อง
นะฮะ นี่ แล้วคุณปีโป้ที่เป็นนักจิตวิทยาเนี่ยก็จะเป็นคน run นะเราเข้ามาในห้องนี้เพราะว่าเราต้องการความสงบ
ใช่ครับ
แล้วเราก็คุณปีโป้ก็จะมีขั้นตอนที่เรียกว่าเป็น process
ใช่ครับ
ของการทำสิ่งนี้นะฮะ
ใช่ครับ
มันจะช่วยว่า เรายกตัวอย่างคร่าวๆได้ไหมฮะสมมติ
ได้ครับ คืออย่างตอนนี้ก็เราจะพาเขาไปอยู่ในสถาน
เรา ใส่แว่น VR ปุ๊บเหมือนเราเข้าไปนั่งอยู่ในห้องนี้เราสร้างบรรยากาศขึ้นมาแล้ว
ใช่
นะฮะ
โดยเราจะมีสถานที่ให้เขาเลือกครับ
ครับ
หนึ่งสี่สถานที่ครับอันนี้จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งของห้อง
โอ้นี่บรรยากาศยามค่ำคืน
หรือว่าบางคนไม่ชอบห้อง
เหงาเหงา บางคนกลัวผี
ก็ไปใน
เอาไปนี่ในสวนเลยโอ้นี่
ภูเขา <laughs> หรือว่าบางคนคิดว่าภูเขาไม่ชอบ
นะ ครับ
ทะเล
นี่นะฮะ
อ่า
ได้หมดเลยมีให้เลือก
ได้หมดเลยครับ
ครับผมเสร็จแล้วยังไงต่อครับ
แล้ว แล้วเราก็จะเรียกวีอวตารคนนั้นนะครับที่เขาสร้างเข้ามา
ครับ มานั่งอยู่ตรงหน้าเรานี่เลย
มานั่งอยู่ตรงหน้าใช่ครับ
ฮะ
อยู่ในหน้า VR เนี่ยแหละครับ
แล้วเราคุยกับเขาได้
ตอนนี้จะรันด้วยกระบวนการนักจิตครับเราจะพามาช่วยในเรื่องของ
อ่า
visual ของเขาอย่างเดียว
อ่า
กระบวนนักจิตก็จะรันกระบวนการในการถามว่าเมื่อคนคนนี้อยู่ตรงหน้าคนเป็นยังไง
อ๋อตอนคุณปีโป้ถามเนี่ย ตัวละครในนั้นอ้าปากตามคุณปีโป้เลยไหมไม่
ไม่ <laughs>
ไม่ อ๋อจะเป็นเสียงอื่นมา
ยังไม่ถึงขั้นนั้นใช่ครับ
แล้วเราก็เหมือนกับว่าเราอยากบอกอะไรเขาเราก็บอกไปแล้วเขารับรู้เขาทำหน้า
ใช่ครับ
feedback เราไหมฮะ
มี feedback ครับมี feedback เป็น
อ๋อ
emotion ด้วยเป็นหน้าเป็นอารมณ์
อ๋อก็คือเราเซตเป็นแอนิเมชันไปแล้ว
ใช่ครับ
นะฮะมันก็จะรู้สึกเหมือนว่าเราได้พูดกับคนคนนั้นจริงๆ
ใช่ครับ
เอ้ยโอ้โห
อ่า
ขนลุกเลยนะเนี่ย แค่นึกว่าจะได้คุยกับเพื่อนที่แบบเสียชีวิตไปแล้วนี่โอ้โหแบบขนลุกเลยแต่ผมไม่กล้าทำจริงนะผมกลัวผมร้องไห้
<laughs> คือ <laughs> คือเมื่อก่อนก่อนหน้านี้ครับมันยากในเรื่องของการ imagination เวลาเราทำ counseling อะครับสำหรับนักจิตการที่ให้
อ่า ครับ
client เขา imagination มันเป็นเรื่องที่ยาก
ครับ ถ้าเป็นวิถีเก่าแบบเก่าเราทำยังไงครับ
ก็มีเก้าอี้ว่างๆตัวหนึ่งได้เขาจินตนาการว่าบุคคลคนนั้นนั่งอยู่ข้างหน้า
อ่า นักจิตวิทยาก็จะบอกว่าสมมุติว่าคนคนนี้นั่งอยู่ตรงหน้าคุณแล้ว
ใช่
คุณอยากจะบอกอะไรเขาเราก็ต้องแบบถ้าเราไม่หลับตาเราก็ต้องจินตนาการเลย
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งมันจะไม่ดีฟมันจะไม่ล้ำลึกเท่าการใส่
<laughs> ใช่ครับเลยก็
VR มันโน้มน้าวจิตใจได้เยอะกว่า
เลยพัฒนาตัวนี้มาเพื่อตอบลอง test process นี้ดูครับเพื่อให้มาตอบมาช่วยนักจิตวิทยาเพิ่มขึ้น
โอ้โห นี่ผมเห็น step ต่อไปเลยนะคุณปีโป้
ครับ
ถ้าอวตารตัวนั้นนะเป็น AI
อ่า
แล้วสามารถ sync กับบทพูดของนักจิตวิทยาได้แล้วพูดออกมาเป็นคนคนนั้นพูดจริงๆอ่ะ
ครับ
แล้วสามารถแปลงเสียงเป็นเสียงของคนที่เราอยากคุยด้วยได้อ่ะ
อืม ครับ
แล้วพูดคุยกันโอ้โหผมว่า พื้นเปียกอ่ะ พื้นเปียกอ่ะน้ำตา
<laughs>
ท่วมห้องแน่นอน
เป็นแผนที่เราก็อยาก develop ด้วยเหมือนกันครับ
เราจะไปถึงวันนั้นจุดนั้นในวันหนึ่งข้างหน้าถูกไหมฮะ
ครับ
โอ้โหสุดยอด
คิดว่ามาแน่นอนไม่ช้าก็เร็ว
แต่วันนี้เริ่มแล้วคือการเอา VR
ครับ
มาใส่กับขบวนการทางจิตวิทยาแบบนี้ซึ่งคุณผู้ชมอย่าคิดว่ามันคือเรื่องแบบเล่นๆสนุกๆนะครับอันนี้คือได้ผลจริงๆ
ใช่ครับ ครับ
แล้วมันฟื้นฟูมันช่วยเหลือมันเยียวยาจิตใจได้จริงๆ
ใช่
ทำเสร็จแล้วเนี่ยคุณดีขึ้นมากเลยไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม สุดยอดมากๆนี่คือสิ่งหนึ่งที่ ถือว่าเป็นไฮไลท์ของงาน 0110 ASIA TECHLAND แน่ๆเลยครับผมชอบงานนี้ตรงนี้แหละครับตรงที่ว่าเขามีแบบลูกมีการนำเอานวัตกรรมมาผสมกับสิ่งที่เป็น
นวัตกรรม
activity แล้วทำออกมาเป็นแบบนี้ได้ มาเดินงานกันนะครับขอบคุณนักจิตวิทยาคุณปีโป้มากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณพี่หลามครับ
ล้ำหน้าโชว์